บาดจากใต้สิเอาใช้ไปใต้ครับบัดนี้ บ่มีแล้ว มันไต้บ่ได้ต่อหัวเดียวนี่ครับ มันก้อนมันบวมนะจัก บ่ได้บวมบ่
มันยังหุ่งอยู่
มีสายมันขาดเท่านั้นแล้วมันจังบ่หุ่ง
มันช็อตนะ
ต่อใช้กับตัวใดอะนะ ตัวของเจ้านะ ตัวของเจ้าบ่อนสากมันนะ
ต่อตู้เลย
เข้าบ่ฮะ มีบ่อันสายสากมันจ้ะ ของข่อยมีอยู่แบตสำรองนะ
นี่
ทางหนึ่งได้บัดนี้ ทางหัวมันได้จ้ะ เบิ่งข่อยไปเอาก้อนแบตสำรองข่อยมาเบิ่ง คันมันมีหัวมันเสียบ เข้าไว้อยู่เด้ข่อย ก้อนมันใหญ่บ่ ก้อนน้อย
หืม ก้อนใหญ่บ่
สากข้าวเดียวก็ ลำเครื่องชั่วโมงนี่ก็บึ้งก่อนแล้ว นี่บ่เทิด ได้บ่ สายข่อยมันถืกกันอยู่บ่ มึงหา ยันบ่ถืกกันซ้ำจัก โทรศัพท์เจ้านะ สายตัวหนึ่งมันบ่ได้เอามาซะ อึ๊บ ลองดูบัดนี้ข่อยว่า
เอาบ่
ตอนนี้มันยัง 15 อยู่นี่ บ่ทันถึงบ่ มาสากตัวนั้นมันบ่อันนั้นนะ คำตัวนี้มันหุ่งเลยแม่นมันเข้านี่ คำตัวนี้มันหุ่ง คำตัวนี้มันจะหุ่งเลยแม่นมันสายมันบ่เข้า คำมันยังแบบเห็นตัวเลข เห็นตัวเลขอันนี้อยู่แม่นเข้า หลายสายต่อสายนั้นสายนี้ก็ได้นี่ มันบ่ช็อตบ่ บ่เถิด โชคดีช็อตแท้อันนี้ ໃສ່ຖົງຢາງເລີຍຄຽນກະ. ອຸດຕະລຸດຕະລິອັນນີ້. <laughs> ມ້າງຕົວນັ້ນມາໃສ່ຕົວນີ້ ມ້າງຕົວນີ້ມາໃສ່ຕົວນັ້ນ.
ສາຍມັນພັນໄປຢູ່ມັນເດ້ ເຂົາ
ຄັນມັນຊັອດກັນກໍບໍ່ເຂົ້າອີກ. ນັ້ນແລ້ວຂ້ອຍຍັງວ່າ ຕໍ່ລຸງຕຸງນິງມັນ ຢ້ານມັນຊັອດແລ້ວຂ້ອຍ ຢ້ານສາຍມັນໄປ ຢ້ານລວດມັນໄປຕິດກັນ ໄປຕິດຕົວນີ້ ໄປຕິດຕົວນັ້ນນະ ແລ້ວມັນບໍ່ເຂົ້ານັ້ນນະເນາະ. 17 ເດ້ນະ. ກີ້ນີ້ 15.
ກ້ອນໃຫຍ່.
ເອີ ຂ້ອຍຊື້ 1,000 ຜູ້ຂ້ອຍຊື້.
ອັນນີ້ແຫຼະ.
ສາກໄດ້ 10 ເທື່ອ ແບັດເຮົາ ຄັນເຮົາເບິດ ເຮົາສາກໄດ້ 10 ໂທລະສັບນີ້ 10 ໜ່ວຍ. ຈຶ່ງເບິດອັນວ່າແບັດເຕີຣີໃນກ້ອນແບັດສຳລອງນະ. ເອົາໄປນານີ້ພໍດີກຸ້ມຕົວນີ້ແລ້ວ ບັດໄປນອນນາບໍ່ໄດ້ເອົາແຜ່ນໂຊລາເຊວໄປເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາໄປ ພໍໄດ້ຢູ່ນຳກ້ອນແບັດຕົວນີ້ແຫຼະ. ຄັນໃຫ້ເຮົາໄປກໍເຮົາບໍ່ໄດ້ທ່ຽວເມືອສາກເລື້ອຍປານໃດ ເມືອສາກນີ້ມື້ໜຶ່ງນີ້ບໍ່ເຕັມໄດ໋ ມື້ໜຶ່ງນະບໍ່ໄດ້ເຕັມໄດ໋. ໂອ້ ໄດ້ອີກຄືນ ມື້ໜຶ່ງກັບຄືນບໍ່ເຕັມ. ອ້າວ ໄປ ໄກ່ກໍຢາກກິນເຂົ້າ. ອ້າວ
ດົນໄດ໋ເນາະ.
ດົນນັ້ນແລ້ວ. ກ້ອນມັນໃຫຍ່ບໍ່? ຄຳວ່າມັນເບິດຮອດ 3% ນີ້ ມາລົງຮອດ 97 ນີ້ ຂອງເຈົ້ານັ້ນເຕັມ. ຄັນບໍ່ເຕັມກໍມີຢູ່ 80% ແບັດໂທລະສັບເຈົ້າ ເຜື່ອຕົວນີ້ເບິດ 3 ຂີດ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດຈັກຂີດເດ້ນີ້ ຍັງ 100 ຄືເກົ່າ.
โทรศัพท์ก็พอได้ฉากเอาได้หนีเนาะ
แม่น คันว่ามาบางเทื่อมันเบิดก็พอได้สากนำโตนี้แล้ว ไผก็มาก็หมู่ก็ขอสากนำ บางเทื่อก็สากนำกัน ถ้ามีแบตโทรศัพท์เต็มนะ คันมีก้อนนี้นะ มันเบิดเฮาก็สากแล้วเนาะ เฮาบ่ต้องสิให้มันเบิดคักแน่ คันบ่มีแล้วเบิดแล้วแล้วแหละ ไคอยู่ สายมันยังถืกกันอยู่ บางรุ่นนี่เลือกได้ บางรุ่นสากบ่เข้าได๋ เข้าได้ตอนทีแรก หน่อยหนึ่งบ่เข้าได๋
มันสายมันเนาะ
แม่น บ่าวน้อยมาส่งฮอดบ้านบ่วานนี่ ไปเยี่ยมสาวใบแล้วก็มาส่งเจ้าเลย ไปเยี่ยมสาวใบก่อนแล้วว่าจึงมาส่งเจ้าน่ะ
มาทางพี้แหละ
มันสิเข้าบ่ บ่าวเทีดนี่นะ มันก็สิเข้าอยู่บ่ไฟนะ
ย่านไวโพดแหละว่า
ย่านมันไวแล้วมันจึงบ่ฮุ่งนะ ให้แบตเสื่อมไว
มันช็อต
มันจะเป็นหัวเสียบแบบเดียวกันติพ่อ หัวเสียบแบบเดียวกันบ่กับอันสากโทรศัพท์นี่
อันนี้ฮะ
แม่น
บ่หนัก มันกลม
บ่ อันฮูทางนี้มันน่ะ เด้ คือฮุ่งบัดนี้จ้ะ แบตบ่มีแม่นบ่ โอ้ เมื่อกี้นี้บ่ฮุ่ง บัดนี้เอาใส่ตัวนี้บัดฮุ่ง บ่ได้สากแต่โดนแล้วบ่จักบ่ บ่าวเทีด
สากมันช็อตนี่แหละ ออกเบิดเลย แนวสากมันช็อต
แนวสากมันช็อต แบตมันบ่เสียบ่บัดนี้
จังว่า ได้ละบ่ฮุ่งเลย เบิดไฟอยู่ในหั่นก็ยังเบิดเลยนะ ถือว่า
มันช็อตเลย เบิดทั้งอัน เบิดทั้งไฟในก้อนในหยังเลย มันเป็นหยังคือช็อตเนาะ ลวดมันติดกัน มีบ่อนติดบ่
ช็อตแนวสากมัน อยู่ในบ่อนเสียบเด้
ช็อตในบ่อนปลั๊กไฟนะ บ่อนหัวเสียบไฟนะ มันมีหลอดมีหยังอันใด อันนั้นมันข้างในได้นะหั่นน่
ะ มีข้างใน
แม่น มีอันตัวปรับหลอดปลั๊กไฟข้างในได้นะหั่นน่ะ
ໄລ່ຈູດໄລ່ຍຸງ.
ຍຸງບໍ່ມີປານໃດນະ. ຍຸງບໍ່ຄ່ອຍມີດອກ.
ປາດໂທ້.
ຕອນຄືນບໍ່ຍັງມີຍຸງ.
ຜົມຫັ້ນຫຼາຍອີ່ຫຼີໃດ໋. ນັ່ງຢູ່ກໍຊິໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ? ແລ້ວຈູດອັນນີ້ສອງເທື່ອ ສອງເທື່ອນີ້ເຫັນບໍ່? ແມ່ນເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຈັບໃນມຸ້ງກະໂປະກະເປະນະ.
ເອີ ໂພດໂພເລີຍ.
ຍາມນີ້ກໍມີຍຸງເນາະ. ຢູ່ບ້ານນີ້ຍາມນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີຍຸງນະຍາມນີ້.
ຍຸງກໍຍຸງລາຍ.
ຍາມນັ້ນພຸ້ນເດືອນ 6 ເດືອນ 5 ຄ່ອຍຕໍ່ເດືອນ 6 ຝົນຕົກໃໝ່ນະ ໂອ້ ຍຸງບໍ່ໄດ້ນະ ສະໄໝເຜິ້ງພຸ້ນແຫຼະ ວຸ່ນໆພຸ້ນແຫຼະ ຊິໄປນັ່ງຢູ່ຂ້າງປ່າຫຍອກປ່າຫຍ້ານີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ຍຸງຫຸ້ມເບິດ ຄືຍາມນີ້ບໍ່ຢ້ານ.
ຕົວແດງໆເນາະ ຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີດອກ ຍຸງລາຍ.
ແມ່ເຈົ້າກໍຮູ້ຢູ່ຕິ ມາບ້ານແລ້ວນະ? ບອກເພິ່ນຢູ່ຕິ? ແຕ່ເພິ່ນຮູ້ຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຈະເອົາຜ້າໃຫ້ເນາະ.
ລາວໃຫ້ພາໄປເບິ່ງຫຍ້າ ມາບໍ່ໄດ້ບອກລາວເລີຍ.
ມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ບອກເລີຍ ມາຢູ່ພີ້ນະ. ໂອ້ຍ ພໍຈະບອກລາວແດ່ ເຂົາບ່າວນ້ອຍຊິບອກຕິ. ແລ້ວວຽກແລ້ວງານໄດ້ກໍມາສົ່ງແລ້ວ ມາເກືອປູເກືອປາ ປາຕອກປາເຕົາແລ້ວແຫຼະ. ຫຼືວ່າລາວຍັງມີວຽກເຮັດຕື່ມຢູ່ບໍ່? ລາວຍັງມີວຽກເຮັດອີກຢູ່ຕິ?
ວຽກນັ້ນນະ.
ແມ່ນ ມີຢູ່ດອກເນາະ.
ຊິມ້າງຕູບນີ້.
ແຕ່ວ່າລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາເອົາເຈົ້າ ລາວຊິມາເອົາຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າມາຢ້ຽມເຮືອນຢ້ຽມຊານກ່ອນ ພໍມີວຽກເຮັດຢູ່ໄດ໋ຫາ ໃຄກວ່າຢູ່ລ້າໆໄດ໋ຫາ ພໍໄດ້ເງິນຊື້ຢາສອກຢາສູບ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນແລ້ວ. ໂຕສະໄຕນີ້ຍຸງໂຜ່ມາ ບັດມັນຖືກກິນອັນນີ້ ໂອ້ ຊ່ຳແມ່ເຜິ້ງບັດ ປາໂຕ ຍຸງແຕກອຶ.
ກາງເວັນມັນຢູ່ໃນໃສເຈົ້າອະ?
ມັນຢູ່ນຳບ່ອນຫົກນີ້ແຫຼະ ມັນຢູ່ໃນຖົງເສື້ອ ມັນຢູ່ໃນນີ້ແລ້ວ ມັນມືດຫວ່າງໃດມັນກໍຢູ່ຫວ່າງນັ້ນນະຍຸງນະ.
ອໍ
ຄັນບໍ່ມືດນະມັນບໍ່ຢູ່. ກາງຄືນມັນບໍ່ຍວດໆ ບໍ່ສຽງມັນຮ້ອງນີ້.
ວ້າວ.
ກາງຄືນຊ່ຳແມ່ເຜິ້ງພຸ້ນແລ້ວນີ້. ຄັນຍາມແລ້ງນີ້ຊ່ຳນີ້ ຍາມຝົນນີ້ຊິຊ່ຳໄດ້ບໍ່ເຖີ? ເຈົ້າວ່າ ບັດນີ້ຍັງເຕັກເຮັດຝາສອງຊັ້ນ ມັນຊິລຸມເຂົ້າໄປທາງບ່ອນໂຕນັ້ນບັດເນາະ.
ໄປຫັ້ນໄຂ່ຫັ້ນນະ.
ມັນໃກ້ນ້ຳນີ້ແຮງບໍ່ເວົ້າໄດ້ ອັນນີ້ວ່າມັນໄກນ້ຳນີ້ໄດ້ນີ້. ຄັນມັນໃກ້ນ້ຳນີ້ ໃກ້ໜອງນ້ຳນີ້ແຮງບໍ່ເວົ້າວ່າ ອັນນີ້ວ່າມັນໄກນີ້. ຄັນໃກ້ແບບຄອງນ້ຳ ຄອງນ້ຳແບບນ້ຳບໍ່ບົກຈັກເທື່ອນີ້ນະ ຍຸງອະ ໂຕມັນໃຫຍ່ໆໄດ້ຍຸງນະ. ເພິ່ນຊິໃຫ້ມ້າງຕູບບ່ອນເພິ່ນຜ່າໄມ້ເຫັນບໍ່? ມ້າງເຮັດໃໝ່. ມັນຕ່ຳເນາະ.
ມ້າງເຮັດໃໝ່ແບບບໍ່ໃສ່ນັ້ນ ບໍ່ໃສ່ພື້ນ.
ແບບບໍ່ໃສ່ພື້ນແບບໃດນະ? ແບບວ່າເຮັດມຸງຫຼັງໂລດ ແບບບໍ່ໄດ້ໃສ່ຕົງໃສ່ຫຍັງ ແບບບໍ່ໄດ້ໃສ່ແປ້ນນີ້. ມ້າງເບິດເລີຍບໍ່ ອັນເຮືອນຄົວເພິ່ນນະ? ໂອ້ ງານໃຫຍ່ເດ້ ຟັງເວົ້ານີ້ຮະ. ຄັນວ່າຫຼັງອັນລາວບ່ອນລາວເຮັດກິນນະ. ມ້າງແລ້ວເຮັດໃໝ່ ເຮັດຢູ່ຫັ້ນຄືເກົ່າບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນຍ້າຍໄປທາງຫຼັງທາງພຸ້ນ.
ກົກຂາມພຸ້ນ. ວ່າໄດ້ກໍມ້າງແລ້ວຍ້າຍໄປເຮັດບ່ອນເພິ່ນຊອຍໄມ້ຫຍັງໃຫ້ມັນໃກ້ກັນພຸ້ນ. ຄັນມ້າງອອກຫັ້ນກໍແປນນັ້ນນະ.
ແ
ລ້ວມື້ໃດບັດນີ້ເພິ່ນວ່າຊິມາເອົາເຈົ້າ?
ຈັກດິ
ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫ້ຄຳຕອບເນາະ. ຫຼືວ່າເພິ່ນຟັງເບິ່ງກ່ອນບໍ່? ດີແລ້ວ ລາວຫາວຽກໃຫ້ເຮັດ ພໍມີວຽກເຮັດ. ຄັນເຮົາຢູ່ກໍຢູ່ໄປລ້າໆ ບໍ່ມີວຽກເຮັດ. ບັດເຮົາມາເຮົາກໍມາ ມາຢ້ຽມບ້ານຢ້ຽມເຮືອນກະ ທີແລ້ວຢູ່ບ້ານກໍຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ບໍ່ຊື່ເນາະ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີແນວເຮັດເນາະ. ເຮົາມີແນວເຮັດກໍໄປຫາຢູ່ ໄປຫາເງິນ ພໍໄດ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ລາວມີວຽກໃຫ້ເຮັດ. ເພື່ອຊິມ້າງ ເພື່ອຊິເຮັດໃໝ່ອີກກໍດົນເຕີບແລ້ວຫາ.
ຫຼື
ວ່າມ້າງຊື່ບໍ່?
ມ້າງເຮັດໃໝ່ເລີຍເນາະ.
ໂຕນັ້ນແຫຼະເຫິງເນາະ ເຮັດໃໝ່ນະ. ເຮົາມ້າງຊື່ໆ ບໍ່ເຫິງປານໃດ. ເຮົາເຮັດແລ້ວເຫິງ.
ມື້ດຽວ.
ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ກໍແລ້ວໄດ້ມ້າງນະ. ບັດເຮົາເຮັດແລ້ວບັດນີ້ຫຼາຍມື້. ຍຸງບິນ ສຽງຮ້ອງຢູ່
ເຮັດໂຄງຫຼັງຄາເນາະ ຜູ້ດຽວນີ້ ອໍ ເຈົ້າ ລຳບາກແທ້ໆ.
ເພິ່ນຊິເຮັດໂຄງເຫຼັກຫຼືບໍ່? ຫຼືວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ? ໂຄງໄມ້ ໂຄງໄມ້. ເຮັດກວ້າງກວ່າເກົ່າບາດນີ້ເນາະ.
ແບບບໍ່ມີພື້ນເລີຍນະ ເຮັດໃສ່ດິນເລີຍ ໂລ່ງເລີຍນະເນາະ.
ໂລ່ງເລີຍແລ້ວ ຄັນເຮັດ ບໍ່ໄດ້ມີປູແປ້ນປູຫຍັງ. ອັນນັ້ນລາວເຮັດເຮືອນຄົວຊື່ໆ ນັ້ນນະ. ແລ້ວກໍບ່ອນຊອຍໄມ້ໄປຫັ້ນຊື່ ບ່າວນ້ອຍລາວເຮັດນະ. ແລ້ວບາດນີ້ລາວຊິຍ້າຍມາຢູ່ນຳກັນລາວວ່າ.
ຍາມຝົນມັນບວມບໍ່ໄດ້ແທ້ນະ.
นั่นแหละข่อยว่าไดเราทรงสีเปียกทรงสีเปื้อนน้ำแท้ยามน่ะเนาะ
เปียกนี่
หาในคุมนะอย่างไว้เราวะคุมไว้ก็เสี่ยงอยู่ข่อยว่า ยุงป้าถือกันเจ้าจุดธูปมันออกมาปุ๊บปุ๊บตายออกแน่ บ่เว้ายุงมานี่ แต่โคก
นั่งก็ได้ไม้รับนะครับนะ
บ่วงนั่นแหละบ่วงใส่หนูนะ
นะ
บ่วงนะบ่วงไปใส่หนูเจ้าคือบ่ไปใส่นะ
ว่าคอยนั่นนะบ่ได้กินน้ำใส่
ใส่น้ำหูมันนะ เป็นจังได๋คือว่าบ่ได้กิน
พี่สาวถือเชื่อ
เจ้าใส่น้ำหูมันบ่ หูมันเที่ยวนี่ได้
เออ
เจ้าเฮ็ดบ่วงใหญ่บ่จัก
จักเดียว
บ่วงซำผู้ที่ดมหัวหนูบ่ว่าสิบ่ถือขอใส่ยังได้กินได้นะ หนูใหญ่ คันว่าบ่ถือบ่แม่นดอก
ฮะ
คันว่าบ่ถือบ่แม่นดอกคันเฮ็ดบ่วงผู้ดีหัวมันคันเที่ยวอยู่หั่นน่ะยันบ่เที่ยวทางนั้นน่ะ มันเที่ยวทางอื่นน่ะ คันบ่วงกับขาวน่ะบ่เหลือสิบ่ถือ
เห็นแนวรับต่อฟ้าบอกไฟแล้วนี่
นอนโดนแล้วอ้าว นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของบ่าวเทิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้ FC ได้เบิ่ง คือเมื่อวานนี่ก็ไปเยี่ยมทางสาวใบ บ่าวเทิดเพิ่นว่าทางสาวใบก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ว่าซั่น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรจังได๋ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจในผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุคู่สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิป ของบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินคำตลอดปีตลอดไปปีเก่าก็อีกบ่ดนอีกบ่พอ เท่าใดมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ ผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยปีใหม่ก็เข้ามาก็ขอให้ แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับคลิปนี้ขอตัวจบก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี